สวัสดีค่ะ วันนี้อาจารย์จะมาสอนบันทึกบัญชี บริษัทอักษรจำกัด โดยเราจะบันทึกในโปรแกรมสำเร็จรูป Smartbiz นะคะ อันดับแรกนักเรียนต้องดาวน์โหลดโปรแกรม Smartbiz นะคะ โดยดาวน์โหลดได้จาก Google นะคะ ดาวน์โหลดฟรีไม่เสียค่าใช้จ่าย เมื่อดาวน์โหลดและติดตั้งเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ เขาจะให้ Smartbiz เรามาหลาย ๆ ตัว แต่ตัวที่เราจะใช้บันทึกบัญชี จะเป็นตัว RU Smartbiz Accounting นะคะ อันดับแรกนะคะให้นักเรียนไปที่ Drive C ของเครื่องคอม ไปที่ smartbiz.win นะคะ FM Data ตัวนี้จะเป็นตัวเก็บข้อมูลเมื่อเราบันทึกบัญชีในโปรแกรม Smartbiz นะคะถ้าเราไม่ Copy FM Data ออกไปใช้งานที่อื่นนะคะ มันจะบันทึกบัญชีที่ Drive C เสมอ พอเราจะกลับมาใช้งานอีก หรืออยากจะเริ่มต้นการบันทึกบัญชีเริ่มใหม่เลยนะคะ มันจะเริ่มใหม่ไม่ได้ เพราะข้อมูลที่เราเคยทำไปแล้วมันจะถูกเซฟเก็บไว้ในตัวนี้นะคะเพราะฉะนั้นเราก็ใช้ FM Data ตัวที่เริ่มต้นใช้งานจาก Drive C นี่แหละ Copy ไปใช้นะคะสมมุติอาจารย์เอาไปวางที่ Desktop นะคะมาแล้วนะคะ FM Data เดี๋ยวอาจารย์จะเข้า FM Data จาก Desktop เพื่อให้มันเก็บข้อมูลเวลาเราบันทึกบัญชีลงไปนะคะ อันนี้ตั้งชื่อเป็น FM Data 1 ก็ได้ค่ะ ก็คือเป็นการฝึกปฏิบัติครั้งที่ 1 นะคะ เข้าโปรแกรมได้เลยนะคะ Username กับ Password ที่ใช้คือ Big Boss นะคะให้เราเลือก FM Data 1 นะคะที่เรา Copy ออกมาวางที่ Desktop นะคะ เสร็จแล้วเราก็เลือก FM Data 1 แล้ว Enter ค่ะ ถ้ามันขึ้นรหัสผ่านไม่ถูกต้องนะคะ ให้เราออกจากโปรแกรม แล้วเข้าใหม่ค่ะ พอเข้าสู่โปรแกรมแล้วจะอยู่ที่เมนูหลักนะคะ กลับไปดูที่โจทย์นะคะ เราต้องเริ่มทำอะไรก่อนเมื่อเข้าโปรแกรมเรียบร้อยแล้ว อันดับแรกเราต้องดูที่ข้อมูลทั่วไปของกิจการ เอาข้อมูลต่างๆที่ให้มาไปใส่ที่โครงสร้างองค์กรนะคะ เข้าที่โครงสร้างองค์กร เพิ่มและแก้ไขรายชื่อบริษัท ให้เราคลิกไปที่รหัส 0001 ที่มันขึ้นว่ายังไม่ระบุเจ้าของ ใช้อันนี้นะคะ แล้วก็กดที่แก้ไข พิมพ์ชื่อบริษัทค่ะ พิมพ์ที่อยู่ค่ะ ใส่เบอร์โทรค่ะ สมมุติว่าเบอร์แฟกซ์เราใช้เบอร์นี้ก็ได้นะคะ ไม่ต้องแก้ ต่อไปวันเริ่มรอบบัญชี เริ่มรอบบัญชีนะคะ ไปดูที่โจทย์ค่ะ รอบบัญชีปัจจุบันเริ่ม 1 มกราคม 2562 ค่ะ เพราะฉะนั้นตรงนี้ก็เป็น 01/01 ก็คือวันที่ 1 เดือน 1 ไม่ต้องแก้ไข ต่อไปวันที่เริ่มใช้ระบบ เมื่อกี้โจทย์บอกว่าใช้วันที่ 1 เดือน 1 ปี 62 นะคะ เราก็แก้ไขเป็นปี 62 ค่ะ เลขประจำตัวผู้เสียภาษี โจทย์ให้มานะคะ ใส่เลขประจำตัวผู้เสียภาษี ประเภทภาษีก็คือเลข 1 เป็น VAT 7% ไม่ต้องแก้ไข ภาษีแยกนอกหรือรวมใน ใช้แยกนอกก็จะเป็นตัว Y นะคะ ไม่ต้องแก้ไขนะ ชื่อผู้ประกอบการนะคะ โจทย์ไม่ได้บอกมาก็ไม่ต้องใส่ก็ได้นะเพราะฉะนั้นโครงสร้างองค์กรเราใส่ข้อมูลแค่นี้นะคะหน้าอื่นๆก็จะไม่ต้องไปแก้นะคะใช้ตามที่ระบบเขามีให้มานะคะเราแก้ไขที่หน้า 1 หน้าเดียวนะคะ เสร็จแล้วก็กด F10 หรือบันทึกค่ะ เรียบร้อยแล้วนะคะ การใส่ข้อมูลในโครงสร้างองค์กร พอเราบันทึกเรียบร้อยแล้วมันก็จะขึ้นบริษัทอักษรจำกัดแบบนี้นะคะ ก็กดออกค่ะ